นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธันมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวรังคันทังสีวรีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามาทุติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามาตาติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุง
รักขณทายะ
ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสบุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ พาหุงสหสมภินิมิตสาวุทันตังคีเมคารังอุทิตโครสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ มาราติเรกมภิยุทิตสาภรติงโครัมปนารวกมัทธมทาทยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นาราคิริงคชวรังอติมาตภูตังทาวคิจากรรมสนีวสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ อุคิตขัตถมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาระวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ กาตวานกาทมุทรังอิวคาพินิยาจินจายทุทวจนังชยกายมัสเส สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ สัจจังวิหายมติสัจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทิงกุเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ ทุกขาหทิทิพุชเคนะสุทัตถหาทังธัมมังวิสุทธิจุติมิตทิปกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ เอตาปิพุทธชยมังคระอาถคาถายโยวาจโนทินทิเนสลเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสาจวเชนะโหตุเตชยมังครังชยันโตโพธิยามูเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเร อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสาภาพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัข งสุมังคลังสุปาภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจาสุยทังธรรมจาริสุปทาขีนางกายกัมมังวาจากัมมังปทาขีนางปทาขีนางมโนกัมมังปณิทิเตปทาขีนาปทาขีนานิกตวานรพันตเถปทาขีเนภวตุสาพมังคลังลาคานตุสาพเทวตาสาพาพุทธานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังลาคานตุสาพเทวตาสาพธรรมานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังลาคานตุสาพเทวตาสาพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต นาทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสินทาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันตินาการโรกุกุสันโธสิโรมัชเชโมการโรโกนาคามโนนานาจิตเตพุทธการโรกัสสโปพุทโธจัทเวเนเตทาการโรสีสากยามุนีโคตโมยกันเนยการโรอริยเมตโยชิวหาทิเตปัญจพุทธานามามิหัง พุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควโหอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหัง ปัญจมาเรชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมจักกังปวัตยิเอเตนะสัจวเชนะโหตุเมชิยมังครัง พุทธังธัมมังสังฆังจาติกันตังมรณาการปานาติการสารพัดกันการพุทธังอรหังจังงังภาเวสัมปติชามิเมสัมมุขาสัพพาหารติเตสัมมามุขายารนังอรหังกุศลาธัมมาสัมพุทโธทุสนโสนโมพุทธายา ปุตตกาโมระเพปุตตังธนกาโมระเพทนังอัติกาเยกายายายาเทวานังเปียตังสุตวาอิติปิโสภควายมราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังอสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปริตาไมหังมัทเกเตมุนิสลา สีเสปริโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปริโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโร หาทเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตเกเกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนาปุระโตอาสิทคิเนเมตสุตกังทาชาคังปัจโตอาศิวาเมคุลิมาลกังคันธาโมระปริตัญจะอาตานาเตียสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปากรสันทิตาชินานานา วสัญยุตาสตปาการรังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวัสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินาปัญชลมัญชันหิวิหารันตังมหิตะเรสัทธาปเรนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปทโวธัมมานุภาเวนะชิตายสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาริโตจรามิชินาปัญชเลติ นะอานะอูนะมะมะอะมะอูมะนะอานะอะมะอะอูอูนะอูมะอะอะ อิติมะมะมีมามูลพูนมามีมามามานามาพะทะ ยะสานุภาวโตยะขาเนวะทะเสนติพิงสนังยัมหิเจวานิยุชันโตระตินทิวามตันทิโตสุขังสุปฏิสุโตจัปปปังกิจินะปัสสติเอวะมาทิคุณูเปตังปริตันตัมพนะมเห การณียมาทกุสเลนยันตังสารตังปะทังอภิสเมจสาโกอุชูจะสุหุชูจะสุวโจจาสมุทุอนติมานีสารตุสโกจะสุภโรจะอาปกิจโจจะสาล หุกวุติสารตินทิโยจะนิปโกจะอาปะคาโภ
กุเลสุอนันุคิต
โทนะจาคูทังสมาจเรกินจิเยนวินยูปเรอุปวเทโยสุขิโนวาเคมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาทิตสาวาทาวราวาอนวเสสาทีคาวาเยมหันตาวามชิยาลสกาอนุกทุราทินทาวาเยจาทินทาเยจทุเรวสาเตียวิทุเรภูตาวะสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิคสัญญานาญมัญญาสทุขมิเชยมาตายฐานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเข วังปิสาภพุเตสุมาณสัมภวเยอปริมาณังเมตันจะสาภโรกัสมิมานะสัมภวเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะสัมภาทังอเวรังอสปตังตินทังจรังนิสินโนวาสยาโนวะ
ยาวตาสวิค
ตมิโทเอตังสติงอธิเทยพัมมเมตังวิหารังอิธมาอุทิทิจะอนุปคัมมสีลวังทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเคทังนะหิชาตุขาปเสยยังปุณเรติติ พุทธเมตังจิตตังมามาพุทธพุทธานุภาเวนะธัมมเมตังจิตตังมามาธัมมะธัมมานุภาเวนะสังฆเมตังจิตตังมามาสังฆสังฆานุภาเวนะ กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสารจิตตกัมมังอาสารจิตตกัมมังขมันตุเมอโหสิกัมมังภวตุเม กรรมใดๆก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินทั้งโดยกายวาจาใจต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มารดาบิดาผู้มีพระคุณสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เบียดเบียนท่านในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขออโหสิกรรมในกรรมนั้นทั้งปวงขอให้ทุกๆท่านตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้โปรดรับรู้และยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทุกๆท่านทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐาน ที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่ายต่างอิสระจากสัญญาทั้งปวง หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความอาฆาตความพยาบาทและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งสิ้น ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงศาคณาญาติผู้มีอุปการะคุณเพื่อนและบริวารของข้าพเจ้า จงมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม คิดปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยทุกข์ทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไป ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จเถิด อิมานิปัญจสิกขาปทานิสัมมาทิยามิ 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 ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้า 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 อาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อาหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์ อาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร อาหังอภยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก อาหังอนิโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรค สุขีอัตตานังปริหารามิจงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ อิมินาปุญญกรรมเมนะด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและสวดมนต์ภาวนาวิปัสสนากรรมฐาน ตลอดจนบุญกุศลใดๆทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมาทุกภพชาติถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญความดีนี้แด่พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกพระอริยบุคคลและพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์เพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหากุศลมหาบารมีอุดหนุนค้ำชูคุณบิดามารดาครูอาจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกภพชาติตลอดทั้งเพื่อนบริวารสรรพสัตว์สรรพวิญญาณทั้งหมดสรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกข์ประสบแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปและขออุทิศมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ไปให้ทุกรูปทุกนามทั้งยี่สิบชั้นพรหมโลกหกชั้นเทวโลกมนุษย์โลกมารโลกยมโลกใบภูมิทั้งสี่มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานและในหมื่นโลกธาตุกับอีกแสนจักรวาลพิภพทุกมิติเวลาทั้งที่เป็นมนุษย์อมนุษย์รูปวิญญาณอรูปวิญญาณและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรูผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าขอให้ทุกรูปทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยขอให้มีแต่ความเมตตาและมิตรไมตรีต่อกันขอให้ทุกผู้ทุกนามทุกสรรพสิ่งจงร่วมอนุโมทนาในกระแสแห่งบุญนี้และพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจะพึงได้รับด้วยเถิด ด้วยอำนาจมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้จงเป็นพลปัจจัยนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตัวมีปัญญารู้คิด มีปฏิภาณไหวพริบเฉียบแหลมว่องไวพบความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม พบความสุขความสำเร็จทั้งการงานการเงินครอบครัวความรักพ้นจากอุปสรรคและเวรกรรมทั้งปวงโมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุ